ครับวันนี้อยู่กับร้านRAKGAMEนะครับ วันนี้จะเป็นการ test PS5 บอร์ด 11060 1100A นะครับ เป็นรุ่นใส่แผ่นนะครับ อันนี้เปิดเครื่องรอไว้แล้วนะครับ ในเครื่องไม่มี ID ลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปสมัคร ID เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อันดับแรกจะเป็นการ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องที่สามารถนำไปแปลงสายมืดได้นะครับ ข้อมูลของเฟิร์มแวร์นะครับ ข้อมูลของเฟิร์มแวร์ 29.0 24.04-09.40 นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการ test ด้านตัวจอยนะครับ test ตัวจอย test ตัวจอยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นที่ทีวี กระพริบอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นที่ทีวี โอเค test ตัวจอยนะครับ โอเค test ด้วยตัวจอยนะครับ อันนี้ test ตัวจอยนะครับ โอเค เริ่มจากอนาล็อกขวานะครับอนาล็อกขวา เลื่อนได้นะครับเลื่อนปกตินะครับอนาล็อกซ้ายนะครับ อนาล็อกซ้าย โอเค ปุ่ม O เป็นกดกลับนะครับ ปุ่ม S ตกลง ปุ่ม X นะครับ สามเหลี่ยมเว้นวรรค สามเหลี่ยมเว้นวรรคนะครับ สี่เหลี่ยม backspace นะครับ L1 เลื่อน cursor R1 ก็เลื่อน cursor นะครับ L2 Shift R3 เปลี่ยนภาษา touchpad กลางจอย L3 กับ R3 เปิด touchpad นะครับ โอเค ซ้ายลงขวาขึ้น ปกตินะครับ ปุ่ม Option แล้วก็ปุ่มแชร์ ปุ่ม Home ปุ่ม Mute โอเค เบื้องต้นจอยสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคอันดับต่อไปเป็นการทดสอบระบบการอ่านแผ่นของตัวเครื่องนะครับ โดยแผ่นที่ใช้ในการทดสอบคือแผ่นเกม The Last of Us นะครับของเครื่อง PS4 นะครับ ท่านใดสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ หรือท่านใดสนใจขายเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ โอเคเบื้องต้นเครื่องสามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับเครื่องมองเห็นแผ่นปกตินะครับ ผมใช้เวลาลงข้อมูลประมาณหนึ่งนะครับประมาณ5 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะย้ายไปเกมอื่นแทนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในคลิปนะครับ โดยใช้แผ่นเกม FIFA 22 ในการทดสอบแทนนะครับ โอเค สามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับตัวเครื่องสามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่อุดหนุนร้านRAKGAMEนะครับขอบคุณครับ